วันนี้ที่วัดหัวฝายมีผู้สูงอายุนับร้อยที่พร้อมใจกันมาทำกิจกรรมร่วมกันที่นี่
โรงเรียนผู้สูงอายุวัดหัวฝายเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ นะก่อนที่จะมีโรงเรียนผู้สูงอายุมันก็มีปัญหาก็คือปัญหาของผู้สูงอายุเนี่ยนะด้านสุขภาพ นะเป็นโรค ซึมเศร้าเป็นโรคเครียดปัญหาเหล่านี้เกิดจากอยู่บ้านลำพังนะปัญหาเหล่านี้เราก็มานั่งคุยกัน นะปรึกษามีการประชาคมมีการพูดคุยกันในในชุมชน ที่เราจะตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นมาเพื่อจะแก้ปัญหาเหล่านี้
โชคดีเจ้าที่ได้มาเฮียนนี่ท่านพระครูเปิ่นก็ดีถ้าบ่มีท่านพระครูนี่ย้ายเขาถ้าจะเป็นลูกซึมเศร้าหรือว่า จะเป็นอย่างกันไปเป็นทานลำหูเจ้า เพราะว่าอันนี้คล้ายๆเปิ่นมาต่อผู้สูงอายุเนาะต่อชีวิต
วัดหัวฝายนอกจากจะเป็นสถานที่ไว้คอยขัดเกลาจิตใจแล้ว อีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญ นั่นคือการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพชีวิต ที่เน้นการเรียนรู้ของผู้สูงอายุใน หก มิติ
แต่ละมิติก็ทำให้ผู้สูงอายุ มีกิจกรรมทำนะอย่างมิติที่หนึ่งในด้านสุขภาพเนี่ย เราจะมีการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุนะให้เขามีการออกกำลังกายสม่ำเสมอเรามีธรรมนูญสุขภาพผู้สูงอายุฉบับแรกของประเทศไทยก็เลยทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพดีขึ้น
แม่ก็อายุ เกือบเจ็ดสิบแล้วเจ้า ก็รู้สึกว่าแข็งแรงอยู่ ที่ได้มาเข้าโรงเรียนนี่เจ้า
มิติที่สองก็อาชีพมีแต่เบี้ยผู้สูงอายุแต่ทำยังไงให้ผู้สูงอายุมีรายได้เราก็มีกิจกรรม ให้ผู้สูงอายุเรียนรู้เรื่องอาชีพ
แล้วบัดเดี๋ยวเนี่ยมาโรงเรียนผู้สูงอายุนี่ก็มาเฮียนทำไม เฮาอยู่บ้านเฮาบ่จ้างยิบปักทักห้อยอย่างเฮาบ่ใครจ้างใครเป็นแปลงดอกแปลงดวงอย่างอีน่าเจ้าเฮามาหาเปิ้นเพ่เปิ้นก็สอน ก็ได้ความรู้กันเจ้า ได้ความรู้กันเฮาก็ไปสอนลูกสอนหลานต่อเจ้า
แล้วก็หมู่บาเดียวนี่หมู่เฮาได้มาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งนี้รู้สึกว่าดีขึ้นจัดนักครับ สุขภาพจิตเขาก็ดีขึ้น
ด้านที่สามก็คือด้านศาสนาประเพณีวัฒนธรรมเราเราก็ใช้เรื่องศีลห้า เราเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ของเชียงรายด้วยพุทธศาสนาเรา สอนให้เราเป็นคนดีสอนให้เรา ได้ได้ทำในสิ่งที่ดีอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มาเรียนรู้ในโรงเรียนผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุได้ได้ปฏิบัติเพิ่มขึ้น มิติที่สี่ก็เป็นในส่วนของสิ่งแวดล้อมอาตมาจะเน้นเรื่องหน้าบ้านน่ามอง หลังบ้านน่าดูในบ้านน่าอยู่สวนครัวรั้วกินได้อะไรพวกนี้ นะมิติ ที่ห้าก็เป็นส่วนของมิติของเทคโนโลยีนวัตกรรม อันนี้ก็จะใช้ในส่วนของกศนมาช่วย นะกศนจะมาสอนให้เรื่องใช้เฟซใช้ไลน์ต่างๆให้ให้ทันสื่อให้ทันกลลวงนะแล้วก็ในส่วนของมิติสุดท้ายก็คือด้านสวัสดิการ นะการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะ เยี่ยมบ้าน นะไปช่วยเหลือ นะผู้สูงอายุตาบอดนะซึ่งผู้สูงอายุตาบอดได้ทำอะไรไม่ได้เราก็มีผู้สูงอายุเนี่ยไปช่วยเก็บกวาดบ้านให้อะไรให้เราไปมอบของให้เขาอยู่ได้อันนี้ก็คือผลสำเร็จที่เราทำโรงเรียนผู้สูงอายุผู้สูงอายุได้มีการพัฒนาผู้สูงอายุได้มีการดูแลเอาใจใส่นะมันเลยทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งด้วยในด้านนี้
เขาก็ มีการขับเคลื่อนด้วยการ ยึดหลักบวรนะครับบ้านวัดโรงเรียนซึ่ง ที่ผ่านมาก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับในในส่วนของหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับหมู่บ้านเขาก็ได้เป็นหมู่บ้านคุณธรรมนะครับ
ตอนนี้เรามีเครือข่ายอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่โรงเรียนผู้สูงอายุ ทั่วเชียงราย แล้วก็มีภาคเหนือเรามาเป็นประธานภาคเหนือด้วย นะตอนนี้ภาคเหนือสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยมีโรงเรียนผู้สูงอายุอยู่พันกว่าแห่ง ตอนนี้จะขยายให้ทั่วประเทศสังคมผู้สูงอายุจะได้ดีขึ้นไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานเป็นแต่พลังนะที่จะเสริมพลังให้ลูกหลานเสริมพลังให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้น
ปัจจุบันโรงเรียนผู้สูงอายุวัดหัวฝายได้มีการพัฒนาจนเข้มแข็ง กลายเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบให้กับหลายองค์กรได้เข้ามาศึกษาดูงาน เพื่อนำไปปรับใช้กับองค์กรของตนเอง